สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้ รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจรอบโลก ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และความมั่นคง ซึ่งในตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสิ่งที่ทำให้คนไทยอย่างเรารู้สึกภาคภูมิใจ นั่นก็คือ ความสามารถของกองทัพไทยในการผลิตยานเกราะด้วยฝีมือของคนไทยเอง
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราววันนี้ไม่ใช่แค่การเล่าข่าว แต่คือการบอกเล่าเส้นทางความสำเร็จของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่า ประเทศไทยของเราสามารถสร้างรถยานเกราะหุ้มเกราะที่มีมาตรฐานระดับโลก ใช้งานจริงในกองทัพ และยังมีศักยภาพในการส่งออกไปต่างประเทศด้วย ยุทธศาสตร์พึ่งพาตนเอง
หากย้อนกลับไปในอดีต กองทัพไทยเคยพึ่งพาการจัดหายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นรถถัง รถหุ้มเกราะ หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าการซื้อจากต่างประเทศมีทั้งค่าใช้จ่ายสูง ข้อจำกัดด้านงบประมาณ และปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงในระยะยาว
ดังนั้น รัฐบาลไทยและกองทัพจึงเริ่มวางแนวทางใหม่ มุ่งสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ เพื่อให้ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ลดการนำเข้า และในขณะเดียวกันยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงาน และสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ด้วย
การก่อตั้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ DTI ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะเป็นหน่วยงานหลักในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธ รวมถึงการประสานกับบริษัทเอกชนไทย เพื่อสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่แท้จริง
Chaiseri และความภูมิใจใน First Win
คุณบุ๊คครับ นอกจากความสำเร็จที่คนไทยรู้จักมากที่สุดก็คือ First Win ยานเกราะล้อยางแบบ สี่คูณสี่ ที่ผลิตโดยบริษัทไทยชื่อ Chaiseri ซึ่งมีชื่อเสียงมายาวนานในด้านการผลิตอุปกรณ์ซ่อมบำรุง รถทหารและเกราะป้องกัน
First Win ไม่ใช่แค่รถหุ้มเกราะธรรมดา แต่เป็นยานเกราะที่ออกแบบตามมาตรฐานนาโต ใช้โครงสร้างแบบ V-Hull Monocoque สามารถป้องกันการระเบิดจากทุ่นระเบิดและการสุมโจมตีได้ตามมาตรฐาน STANAG สี่ห้าหกเก้า Level สอง และ สาม ซึ่งถือเป็นมาตรฐานเดียวกับรถเกราะสากลหลายประเทศ
ยานเกราะ First Win ยังมีความยืดหยุ่นสูง สามารถดัดแปลงเป็นหลายรุ่น เช่น รุ่นลำเลียงพล รุ่นพยาบาล รุ่นลาดตระเวน หรือแม้แต่รุ่นติดป้อมปืนอัตโนมัติสำหรับภารกิจรบ ซึ่งนั่นหมายความว่ากองทัพไทยสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และแม้แต่หน่วยตำรวจตระเวนชายแดน
จากไทยสู่ต่างแดน การยอมรับในระดับนานาชาติ
คุณบุ๊คครับ สิ่งที่ทำให้ First Win กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาติ คือการที่ต่างประเทศให้การยอมรับจริง ๆ ตัวอย่างเช่นประเทศมาเลเซีย ที่เลือกนำ First Win ไปพัฒนาต่อเป็น เอ วี โฟร์ ลิปันบารา โดยบริษัท Defense Tech ของมาเลเซีย ซึ่งถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งเพราะประเทศเพื่อนบ้านไว้วางใจเทคโนโลยีของไทย
ไม่เพียงเท่านั้น ในปี สองพัน ยี่สิบสี่ ไทยยังส่งมอบ First Win เอ ที วี จำนวน สิบ คัน ให้กับประเทศภูฏาน เพื่อนำไปใช้ในภารกิจรักษาความสงบ และการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทุรกันดาร นับเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า รถเกราะฝีมือไทยสามารถไปโลดแล่นบนถนนต่างประเทศได้จริง
และล่าสุดไทยยังมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับปากีสถานสำหรับความร่วมมือในการผลิต First Win จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คัน ถือเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าคุณภาพของรถเกราะไทยได้รับการยอมรับในระดับโลก
เทคโนโลยีและสมรรถนะ
คุณบุ๊คครับ ด้านสมรรถนะทางเทคนิค First Win ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดกว่า สามร้อย แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ทำให้สามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนและพื้นที่ทุรกันดาร ความเร็วสูงสุดกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า หกร้อย กิโลเมตร
ไม่จำกัดแต่เพียงรถหุ้มเกราะเท่านั้น First Win ยังถูกพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ อีกมากมาย เช่น รถลำเลียงพล รถพยาบาล รถบัญชาการ หรือรถป้อมปืนอัตโนมัติ การพัฒนาให้ First Win มอกว้าง เป็นประโยชน์มากสำหรับกองทัพไทย ที่มีความต้องการในการใช้งานที่หลากหลาย
ความหมายต่อสังคมไทย
โทนี่คะสำหรับผู้ชมแล้วอาจจะสงสัยว่า แล้วการที่ไทยผลิต First Win เองได้ มันสำคัญอย่างไร คำตอบก็คือ มันทำให้ไทยลดการพึ่งพาการนำเข้ารถเกราะจากต่างประเทศ ซึ่งมีราคาแพงและมีข้อจำกัดในการซ่อมบำรุง แต่เมื่อไทยผลิตเองได้ กองทัพสามารถเข้าถึงรถเกราะที่มีประสิทธิภาพสูง ในราคาที่เหมาะสมกับงบประมาณของประเทศ
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ การสร้างงานและการถ่ายทอดเทคโนโลยี สู่แรงงานไทย วิศวกรไทย และอุตสาหกรรมไทยในห่วงโซ่การผลิต ซึ่งทำให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และความภาคภูมิใจในฐานะที่เราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีด้านความมั่นคงได้ด้วยตัวเอง
นี่คือภาพรวมของ First Win ผลงานชิ้นโบแดงของคนไทย ที่ไม่ใช่แค่กองทัพไทยเท่านั้นที่เลือกใช้ แต่ยังได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ เป็นก้าวแรกที่แสดงให้เห็นว่า ไทยสามารถก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตยานเกราะในระดับสากลได้
และเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งผลงานยักษ์ใหญ่ของไทย นั่นก็คือ PANUS R หกร้อย ยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่สร้างโดยบริษัทไทย และผ่านการทดสอบจริงกับนาวิกโยธินไทย ติดตามกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้พูดถึง First Win ผลงานเด่นของบริษัท Chaiseri ที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการผลิตยานเกราะไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านก้าวไปอีกขั้น กับยานเกราะที่ใหญ่กว่า ทันสมัยกว่า และตอบโจทย์การรบในยุคใหม่
ใช่แล้วครับ คุณผู้ชมครับ ผลงานที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ เป็นฝีมือจากบริษัทไทยแท้อย่าง PANUS Assembly และหน่วยงานวิจัยชั้นนำของกองทัพอย่าง DTI สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เราจะพาไปทำความรู้จักกับยานเกราะ R หกร้อย แปดคูณแปด และ Black Widow Spider แปดคูณแปด ที่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของไทย
PANUS Assembly และการสร้าง R หกร้อย แปดคูณแปด
คุณบุ๊คครับ บริษัท PANUS Assembly เดิมทีเป็นผู้ผลิตรถพ่วงและรถบรรทุกเชิงพาณิชย์มาก่อน แต่ด้วยประสบการณ์ด้านวิศวกรรมยานยนต์หนัก พวกเขาจึงสามารถก้าวเข้าสู่วงการผลิตรถหุ้มเกราะได้อย่างมั่นใจ ผลงานชิ้นโบแดงของพวกเขาก็คือ R หกร้อย ยานเกราะล้อยางแบบแปดคูณแปด ยานเกราะ R หกร้อย มีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบห้า ตัน ใช้เครื่องยนต์กำลัง หกร้อย แรงม้าตามชื่อรุ่น R หกร้อย ทำให้มีพละกำลังสูง สามารถวิ่งได้เร็วกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร รองรับกำลังพลได้ถึง ยี่สิบสอง นาย แบ่งเป็นพลขับ สอง นาย และทหารประจำรถอีก ยี่สิบ นาย นอกจากนี้ R หกร้อย ยังมีความพิเศษตรงที่เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก สามารถข้ามแม่น้ำและลุยทะเลตื้นได้ ซึ่งตรงกับความต้องการของนาวิกโยธินไทย ที่ต้องมีรถเกราะสำหรับภารกิจยกพลขึ้นบก
สมรรถนะและการทดสอบจริง
ระบบกันสะเทือนของ R หกร้อย เป็นแบบอิสระ แปด ล้อหมุนได้ทั้งหมด ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้แม้ในพื้นที่ทุรกันดาร และที่สำคัญคือสามารถติดตั้งเกราะมาตรฐาน Standard Level สอง หรือ Level สาม ซึ่งเทียบเท่ามาตรฐาน NATO
จุดเด่นที่ทำให้ R หกร้อย น่าจับตามองคือ การทดสอบจริงกับนาวิกโยธินไทย ซึ่งมีรายงานว่ารถต้นแบบได้เข้าร่วมการฝึกภาคสนาม ทั้งบนถนน พื้นที่ลาดชัน และการลงน้ำเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการลอยตัวและการเคลื่อนที่ในน้ำ
การที่รถเกราะไทยสามารถทดสอบกับหน่วยรบจริงของไทยได้ ถือเป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้แค่สร้างต้นแบบเพื่อโชว์เท่านั้น แต่เป็นการสร้างยานเกราะที่สามารถใช้งานจริงในกองทัพ
Black Widow Spider แปดคูณแปด งานวิจัยจาก DTI
ขณะที่บริษัทพานุสที่ตั้งใจจะพัฒนา R หกร้อย เพื่อขายให้นาวิกโยธินไทย ในเวลาเดียวกัน DTI สร้าง Black Widow Spider เพื่อขายให้กองทัพบกไทย ไทยหมอกว้างให้กับนาวิกโยธินไทยได้ ความหมายของการมีแปดคูณแปด ผลิตในไทย คุณบุ๊คครับสำหรับประเทศไทยการที่เราสามารถผลิตรถเกราะล้อยางแปดคูณแปด ได้ด้วยตัวเองนั้น มีความหมายมาก เพราะแปดคูณแปด ถือเป็นหัวใจหลักของกองทัพยุคใหม่หลายประเทศในภูมิภาคอาเซียน เช่นสิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือมาเลเซีย ต่างก็มีรถเกราะแปดคูณแปด ใช้กันหมดแล้ว
การที่ไทยเริ่มก้าวสู่การผลิต R หกร้อย และ Black Widow Spider แสดงให้เห็นว่าเรากำลังปิดช่องว่างด้านเทคโนโลยี ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้ารถเกราะราคาแพงจากต่างประเทศอีกต่อไป และยังสามารถต่อยอดสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเชิงพาณิชย์ในอนาคตได้
มุมมองจากต่างชาติ
ที่น่าสนใจคือ สื่อต่างประเทศหลายแห่งเริ่มพูดถึงความก้าวหน้าของไทย โดยเฉพาะการที่เรามีทั้งสายเอกชนอย่าง PANUS Assembly และสายวิจัยรัฐอย่าง DTI เดินหน้าพัฒนาไปพร้อมๆกัน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึง Ecosystem หรือระบบนิเวศด้านการป้องกันประเทศ ที่กำลังก่อร่างสร้างตัว
ในมุมของอาเซียนและภูมิภาค การที่ไทยสามารถสร้างรถเกราะเองได้ ไม่เพียงแต่ยกระดับศักยภาพกองทัพ แต่ยังช่วยให้ไทยมีบทบาทใหม่ในการเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์ ซึ่งอาจสร้างความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Panus R หกร้อย และ Black Widow Spider แปดคูณแปด ยานเกราะไทย ที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าและความมุ่งมั่นในการพึ่งพาตนเอง
และเราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด พร้อมทั้งพูดถึงอนาคตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยว่า จะเดินไปในทิศทางไหน และเราจะมีศักยภาพในการแข่งขันกับต่างประเทศได้หรือไม่ อย่าพลาดนะครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับ First Win จาก Chaiseri R หกร้อย จาก PANUS Assembly และ Black Widow Spider แปด คูณ แปด จาก DTI กันไปแล้ว บทนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดว่า ไทยก้าวไปถึงไหนแล้วในการผลิตยานเกราะด้วยฝีมือของเราเอง
ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นชัดเจนคือ ไทยไม่ได้หยุดอยู่เพียงการนำเข้ายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศอีกต่อไป แต่เรากำลังสร้างระบบนิเวศด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่มีทั้งภาคเอกชน และภาครัฐ เดินหน้าไปพร้อมกัน ภาพรวมความสำเร็จของไทย
เริ่มจาก First Win ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในการผลิตและส่งออกจริง ไม่ว่าจะเป็นการที่มาเลเซียเลือกใช้ในชื่อ เอ วี สี่ ลิปันบารา หรือภูฏานที่รับมอบไปใช้งาน รวมถึงการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับปากีสถาน สิ่งนี้คือหลักฐานชัดเจนว่า รถเกราะฝีมือไทยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ
ถัดมาคือพานุษ อาร์ หกร้อย ยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่ตอบโจทย์การรบของนาวิกโยธินไทย ทั้งการบรรทุกกำลังพลจำนวนมาก และการเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี สร้างรถที่เทียบเคียงมาตรฐานโลกได้จริง
และสุดท้ายคือ Black Widow Spider แปดคูณแปด ผลงานวิจัยจาก DTI ที่แสดงถึงความตั้งใจของรัฐ ในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของตัวเอง เป็นการวางรากฐานทางวิชาการและการวิจัย ที่จะต่อยอดไปสู่โครงการอื่น ๆ ในอนาคต
ความหมายต่อความมั่นคงของชาติ
โทนี่ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงแค่มีรถเกราะใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงการสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ประเทศไทยสามารถลดการพึ่งพาต่างชาติ มีอิสระในการจัดหายุทโธปกรณ์ และมีความพร้อมในการรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบ
ยิ่งไปกว่านั้นการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ยังเป็นการสร้างงานให้คนไทย ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม การผลิต และโลจิสติกส์ ซึ่งช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวม และทำให้เรามีศักยภาพแข่งขันกับตลาดโลกได้ในอนาคต
อนาคตของอุตสาหกรรมป้องกันไทย
ในอนาคตเราอาจได้เห็นการต่อยอดจาก First Win และ อาร์ หกร้อย ไปสู่การพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ๆ เช่น รถเกราะไร้คนขับ ยานพาหนะหุ่นยนต์สนับสนุนการรบ หรือแม้แต่การพัฒนาเพื่อการส่งออกเชิงพาณิชย์ที่มากขึ้น
หากไทยสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน เรามีโอกาสจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตยานเกราะของภูมิภาคอาเซียน ที่ไม่เพียงพอสำหรับใช้เอง แต่ยังสามารถขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านและตลาดโลกได้ด้วย
ความภูมิใจของคนไทย
ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า คนไทยเรามีศักยภาพมากพอที่จะสร้างสิ่งที่ยากและซับซ้อนอย่าง ยานเกราะหุ้มเกราะได้ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องทหารหรือความมั่นคงเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของชาติ
และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้เราทุกคน ควรภูมิใจที่ได้เห็นผลงานฝีมือไทย โลดแล่นอยู่ทั้งในกองทัพไทย และในประเทศต่างๆ นี่คือก้าวย่างสำคัญที่ยืนยันว่า ไทยไม่ได้อยู่เพียงในฐานะผู้ซื้ออีกต่อไป แต่เป็นผู้ผลิตที่โลกเริ่มหันมามอง
คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของความสำเร็จของกองทัพไทย และอุตสาหกรรมไทยในการผลิตยานเกราะด้วยฝีมือของเราเอง
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับทั้งความรู้และความภาคภูมิใจไปพร้อมๆกัน และนี่คืออีกหนึ่งก้าวของรายการคุยโลกวันนี้ ที่เราตั้งใจนำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟัง
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ